สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Black Dog นะ ผมก็จะมาแนะนำอธิบายการตั้งค่าทำยังไงให้มันลื่น แล้วก็ตั้งแบบไหนดีนะครับผม หนึ่งเลย เรามาดูการตั้งค่ากราฟิกกันก่อนนะครับผมตั้งแบบไหนดีนะครับ เวลาเราเราตั้งหน้าล็อบบี้กับการต่อสู้อ่ะมันจะแยกกันนะครับ เห็นตรงคำว่าต่อสู้ไหมอ่า มันจะแยกกันนะครับ หน้าล็อบบี้กับต่อสู้ครับหนึ่งเลย frame rate นะครับ เราควรที่จะปรับสูงได้เท่าไหนก็ปรับเท่านั้นครับ ปรับไปเลยนะครับ ส่วนกราฟิกผมแนะนำให้ปรับอยู่ในระสองระดับนี้นะครับผม คือใครที่ lag ก็ก็ลองปรับสลับกันดูนะครับ แล้วก็ลองเล่นดูนะครับ บางทีมันอาจจะปรับต่ำเกินไปมันก็จะแบบว่า lag นะครับปรับสูงเกินไปมันก็ lag เหมือนกันนะครับ ลองแบบปรับให้มันอยู่ใน balance เครื่องดูนะครับผมอันนี้ แต่ส่วนตัวผมปรับต่ำกับกลางนี่นะ อืม แต่ถ้ามองง่ายๆก็ต่ำก็มองง่ายครับผม อืม ส่วนเอ่อรอยหยักควรที่จะเปิดเอาไว้นะครับผมลบลบรอยหยักคือมันจะทำให้ภาพมันละเอียดมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ลบรอยหยักของแบบตึกอะไรเงี้ย มันจะทำให้เห็นมุมมองคนชัดขึ้นนะครับผม ส่วนความสว่างก็แล้วแต่เพื่อนๆนะโอเคต่อมาคือ gameplay นะครับ คือการเล่นนะครับผม โอเค อันตัวติดตามเสียงนี่ผมเปิดนะครับ เวลาแบบโดนยิงหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะขึ้นนะครับผม แล้วก็ติดตามเสียงด้วยไอคอน อันนี้ผมก็เปิดไว้นะครับ เวลายิงแล้วมันจะมีขึ้นเสียงอะไร แสดงไอคอนเพื่อช่วยแยกเสียงตาที่ต่างต่างกันเนี่ยเห็นปะอ่า อันนี้แสดงแสดงตอนที่เราถือปืนอ่ะ มันจะมีตัวที่ลูกกระสุนอยู่ข้างๆอะครับผม อยู่ทางขว้างตรงขวาจอเนี่ยเห็นปะเวลาเราถือปืนอ่ะ ฮะ อันนี้ผมก็ปิดนะครับ ไอ้ สาม ดี อ่ะ เออ นี่ปิดตรงนี้ ส่วนไอ้ปิดกั้นนี่ผมเปิดนะ แล้วการใช้งานในการรักษานี่ผมปิดนะครับ ไม่อยากให้มันแนะนำนะครับ ติดตามอัตโนมัติก็เปิดครับ ช่วยเล็ง scope ด่วน อันนี้ก็เปิดนะครับผม ควรที่จะเปิดเอาไว้นะครับ เวลาเราสับ scope นะครับ ส่วน F P P ก็ควรจะเปิดเอาไว้นะครับผม บางจังหวะเราแบบสลับ F P P อย่างนี้นะ <coughs> เสร็จแล้วครับ skill play gameplay นะครับ ต่อมาควบคุม อันนี้ผมว่าแล้วแต่เพื่อนๆนะ เอียงตัว การปัดกระโดดอะไรเงี้ย ปุ่มกระโดดแยก ผมผมใช้ปุ่มม้วนตัวแยกนะครับ การม้วนตัวเห็นปะผมกดแยกนะครับ อันนี้ม้วนตัวเห็นปะอ่า อันนี้กระโดด ใครที่อยากได้ปุ่มผมนี่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะครับ เอาไปใส่เองนะ ต่อมา ก็คือ gyroscope อ่า อันนี้ผมเปิดตลอดนะครับผม การ scope ขึ้นไหล่นี่กดแยกนะครับ ผมกดปุ่ม มันจะมีปุ่มรวมต่างๆนะครับ ผมกดแยกแล้วกดไม่มีนะครับ เห็นปะคือเวลาเรายิงแบบยิงอย่างเงี้ย มันจะขึ้นเหนือไหล่ให้เรานะครับ ผมไม่ค่อยชอบ มันรู้สึกช้า ผมก็เลยเอาออกนะครับ โอเค ปิดปิดปิดช่วยเร่งเปิด อันนี้ผมเปิดไว้นะครับ ยิงอัตโนมัติทีละนัด อันนี้ก็ เอ่อ เวลาสลับ สลับ เอ่อ สลับยิงนัดหนึ่งเป็นชุดอะไรเงี้ยครับผม อันนี้ผมก็กดแบบว่าติ๊กเอาไว้ อืม อันนี้บางคนก็น่าจะรู้แหละ อ่า เล็งผ่านไหล่เห็นปะเล็งผ่านไหล่อัตโนมัติก็ปิดนะครับ กดปิดไปเลย อันนี้นะครับ เล็งผ่าน มันจะมีสองอันไง ปุ่มมันจะขึ้น ถ้ากดปิดสองอันปุ่มมันจะไม่ขึ้นนะครับ โหมดยิงลูกซองก็แตะนะครับผม โหมดสไนก็แตะ อ่า ดึงสลักระเบิดนะครับ อันนี้สำหรับใครที่ เวลากำระเบิดแล้วมันไม่ดึงสลักให้นะครับ มาเปิดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ความเร็ว เอ่อ ความเร็วในแนวกล้องในแนวนอนนะครับ ก็ผมเปิดใช้งานนะอันนี้ ต่อมาพาหนะ ผมก็เปิดอันสองนะครับ ความไว ตามนี้เลยครับ ใครที่อยากได้นะ กดแคปไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แคป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แคป หากใครไม่ทันก็ย้อนดูเอานะครับ กด stop เอาแล้วก็แคปเอานะครับ อ่าฮะ อ่าฮะ เสร็จแล้ว หมดแล้วครับผม อธิบายหมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว กราฟงกราฟิกเสียงยิง อืม เท่านั้นเลยครับ สั้นๆ ง่ายๆ ทุกคน ก็ฝากกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ ใครอยากได้คอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์อยู่ข้างล่างเลยครับผม เดี๋ยวผมจะรีบทำให้นะ